เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมฟรีเฟรมกับเกม Minecraft นะครับผมนะวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอด Skyblock ไว้แต่วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอด Skyblock อีกแล้วนะครับทุกคนนะอันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟที่แล้วนะครับอันนี้คือเซิร์ฟใหม่นะครับผมนะเขาได้มาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับผมดูสิดู spawn ซะสิโอ้โหยังสวยโอ้โหอะไร ใครเนี่ย <laughs> โอเคเซิร์ฟนี้เขาได้สปอนเซอร์นะครับผมนะให้ยศ YouTube ของเรานะครับแล้วก็ <laughs> ชุดแบบ ทนน้ำทนไฟทนทุกอย่างแล้วก็สามารถบินได้นิดหน่อยนะครับผมนะแต่พี่ไม่บินหรอกพี่แบบไม่ใช่แบบนั้นนะพี่แบบเป็นคนแบบคนโหดอะทุกคนเป็นคนโหดอะบงบินอะไรไร้สาระนะครับผมนะสำหรับพี่โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูดีกว่าว่าเซิร์ฟเวอร์เขามีอะไรกันนะครับทุกคนเฮ้ยเข้ามาปุ๊บมีอะไรเอ่ยวิ Skyblock มีอะไรเอ่ยอ๋อแบบคำสั่งต่างๆนะครับใครที่ไม่เก่งคำสั่งสามารถมาพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่นIS นี่ก็คือเมนูของเกาะเรานะเราสามารถแบบ warp ไปเกาะเอ่ยไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้โน่นเอ่ยอะไรแบบนี้นะครับผมนะครับสั่งเกี่ยวข้องกับเกาะก็สามารถดูได้นะครับผมนะเราเก่งพอเราไม่ดูหรอกครับผมนะ เดี๋ยวก็มาโวยวายว่าตัวเองโง่ทีหลังอีกเนี่ยยศ YouTube ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอะไรนะครับสามารถมาแลกของได้จากตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ แจ้งแอดมินนะครับผมไม่แจ้งนี่คงไม่ได้ของนะครับผมนะส่วนนี้จะเป็นอะไรเอ่ยจุด warp ทั้งหมดนะครับแล้วก็ warp ไปยังเกาะตัวเองอ๋อสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ กฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะแล้วก็อะไรเนี่ย เรากดดูดิอ๋อกฎเซิร์ฟเวอร์นี่เนี่ยจะมีแบบนี้เห็นไหม ใครที่แบบไม่ทำตามกฎของเซิร์ฟเวอร์ก็จะโดนแบนหรือว่าโดนจับหรือว่าโดนขังอะไรแบบนี้ก็ว่าไปทีนึงตรงนี้ก็เป็นร้านซื้อของขายของนะครับบอกได้เลยเซิร์ฟเวอร์นี้ทำให้พี่แปลกใจมากเลยนะครับหลังจากที่เดินวนเวียนไป <laughs> แบบสุดยอดเลยครับผมนะมันเป็นแบบเซิร์ฟ Skyblock แต่ก็เป็นเซิร์ฟแบบ Skyblock อะที่แบบเหนือกว่า Skyblock ที่เราเล่นนะทุกคน ยิ่งกว่า Skyblock ที่เราเล่นน่ะทุกคนเห็นเอาชีวิตรอด Skyblock ของพี่ปะ แบบนั้นเลยทุกคนแบบนั้นเลยเดี๋ยวดูก่อนอันนี้ก็คือของฟรีนะครับเราสามารถเอาไม้มาแลกได้นะฮะนี่ เราจะได้แบบพวกของป้องกันทั่วไปถือว่าโอเคนะทนธนูคือเอาไว้กัน skeleton อย่างแรกเลยทนธนูพลังป้องกันนะครับผมนะทนธนูทนซอมบี้ทน skeleton ทนแมงมุมอีกนะครับผมนะสามารถเอาไม้มาแลกได้นะครับแล้วก็นี่ เราสามารถเอามาแลกอันนี้ได้เอ้ยนี่แหละของดีเราสามารถตกปลาได้นะครับทุกคนนะก็คือโชคแห่งท้องทะเลแล้วก็คงทนก็คือถือว่าเป็นไอเทมที่ดีมากเลยบอกได้เลยนะครับเผื่อตกได้อะไรดีๆสวยๆงามๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็หนังสือคืออะไรอ่ะหนังสือน่าจะเป็นหนังสือแนะนำคนเล่นใหม่ไหม น่าจะใช่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ MC Skyblock อะไรสักอย่างนะครับผมนะอ่านไม่ออก FT ด้วยนะครับผมนะก็เป็นไงโอ้โหเซิร์ฟเวอร์นี้เข้ามาปุ๊บทุกคนอาจจะเจอฟอนต์นะครับอย่าลืมพิมพ์นะRP เพื่อเปลี่ยน resource pack ให้เป็นฟอนต์แบบสวยๆงามๆเหมือนที่พี่มีเห็นไหมเนี่ยเห็นปะปกติฟอนต์มันจะลอยใช่ไหมเป็น Minecraft ทั่วไปอ่ะโอเคเสียเวลาอยู่นี่มานานละเดินดูตัวนี้ก็เป็นราคายศต่างๆนะครับสามารถคลิกเพื่อดูได้นะครับพวกยศอะไรแบบนี้นะเนี่ย BVP แล้วก็ VP บวกแล้วก็หลายๆอย่างอ่ะ <laughs> ไม่มองไม่เห็นเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะ ก็มีหลายๆแบบนะทุกคนก็สามารถดูได้นะครับว่าตัวเองอยากได้ VP ไหนสามารถเติมได้นะครับผมนะก็ใครที่แบบอยากมีทางลัดหรือว่าอะไรแบบอยากบินเหมือนพี่ก็สามารถเติมลงเติมได้นะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นที่ตกปลานะครับสำหรับคนแบบอยากตกปลาแบบสายชิลสายฟรีๆอะไรแบบนี้นะฮะทุกคนนะลองสักทีหนึ่งขอลองสักทีหนึ่งแล้วกันนะ เฮ้ยมีแซลมอน7ตัวด้วยเหรอแป๊บนึง เร็วๆดิเร็วดิ แล้วอยากได้ปลา เหมือนแบบเราจะไม่มีโชคในการตกปลาเลยทุกคนเลย แม่ แล้วตกปลาในเสียแล้วท้องทะเลเลยนะเว้ย เอ็ดวินครับช่วยช่องทะเลปลอม <laughs> ก็ใครที่ว่างก็สามารถมาตกปลาได้นะครับเนาะเราใช้ไม้ในการตกนะครับบอกได้เลยเซิร์ฟนี้โอเคเรามาดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้คืออะไรเอ่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องแถวธรรมดาหรือว่าอะไรเนี่ย อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเฮ้ย แค่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเหรอ เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์มีโรงพักว่ะทุกคนโอ้เป็นโรงพักเหรอโรงพักจะอยู่เป็นสีชมพูทุกคนจำไว้เฮ้ยมีโรงพักว่ะสุดยอดเลยโอ้โห ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ตกปลาใช่ไหมเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมน่าจะเอาไว้อัปเดตทีหลังนะครับผมนะเอาไว้อะไรแบบแลกปลาอะไรแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ย ก็เบ็ดก็น่าจะแบบ แลกได้แต่แบบเดิมๆนะทุกคนเนาะก็ใครที่อยากจะตกปลาว่างๆมาตกปลาได้นะครับมีของฟรีได้โอเคส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก quest ใช่ไหมเนี่ย <laughs> กูเดินมาซะบัวเลยทุกคนนะปกติครับเราต้องเดินแบบนี่อะไรอ่ะ ทำไมบินอยู่ตรงนั้น อะไรอ่ะน่าจะเป็นคนมั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ quest รออัปเดตนะครับผมนะเดี๋ยว ทำไมมันรออัปเดตเยอะโอ้โห ยังตรงเนี้ยยัง อ๋อนี่น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นี่มันยังอีกเหรอโอเค ตรงนี้น่าจะโล่งนะครับผมนะ <laughs> โอเคตั้งแต่สีดำตรงนี้เป็นต้นไปน่าจะโล่งนะครับผมทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะตลาดทั่วไปนี่อ๋อมันเขาจะมีแบบนี้เนี่ยมีแลก โอ้ เฮ้ย เราสามารถเอาของพวกนี้มาแลกได้เหรอโอ้เป็น quest นะครับทองงามล้ำค่าเกรด A จะเก้มีเกรดด้วยโอ้ทองคำมีเกรดด้วยทุกคนแล้วก็มีถ่านพวกถ่านธรรมดาใช่ไหมเนี่ย ถ่านเกรด A ถ่านเกรด S ก็มาว่ะทุกคนแล้วเนี่ย โอ้เราสามารถ แค่ มีหอก3หัว โอ้โห สามารถแลกได้แล้วก็เอ้ย Phantom สามารถแลกปีกได้ ของจริงว่ะทุกคนโอ้แต่เราน่าจะสะสมนานอยู่นะพยายามอย่านอนทุกคนถ้าเราไม่นอนเราจะสามารถแลก phantom ได้ทุกคนเชื่อดิ <laughs> จะพี่แล้วก็น่าจะเป็นอันนี้อ๋อเอาแครอทมาแลกเหรออ๋อแครอทธรรมดามาแลกเป็น quest ได้ ว่ะ quest ของเราแบบ quest ของเขาแบบเนื้อสุดยอดอะ quest ของเขาแบบเขาเรียกอะไรอะเข้าใจง่ายอะแบบคนโง่ๆอย่างพี่ยังเข้าใจนะ ส่วนตรงนี้นะบอกได้เลยทุกคนนะก็จะเป็น นี่เห็นไหมเนี่ย quest แบบไม้ไผ่ไม้อะไรแบบเนี้ยคูดูง่ายดูง่ายอันนี้มองง่ายๆแล้วก็คือเอาถ่านมาแลกเป็นอันนี้เดานะนี่เดาไม่ได้กดเลย <laughs> ชัดเลยเห็นปะเดาง่ายเดาง่ายดีก็จะเป็น quest แบบนี้นะครับใครที่นี่ฟาร์มลงฟาร์มแร่มาแล้วก็มาแลกได้นะครับผมเนาะบอกได้เลยว่าเซิร์ฟนี้นะครับผมนะอย่างแรกก็คือเนี่ย เซิร์ฟนี้นะครับบอกได้เลยว่าเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างให้เว้ยก็คือตอนแรกพี่งงๆว่าเอ๊ะนี่คืออะไรอะอะไรแบบนี้นะครับผมก็คือนี่อันนี้คือที่ฟาร์มแบบหินนะก็คือฟาร์มหินเว้ยพอเราฟาร์มหินปุ๊บอะมันมีโอกาส drop แร่ด้วยทุกคน น้ำกับไอ้เนี่ยมันจะกลายเป็นหินมาแต่มีโอกาส drop แร่ไว้ทุกคนแล้วก็แอดมินบอกว่า มันจะบอกว่ามันจะ drop อะไรทุกคน ถือว่าดีแล้วก็วิธีปั๊มก็สามารถปั๊มได้อันนี้คือปั๊มแบบรัวๆทุกคนดู <laughs> ปั๊มแบบรัวๆอันนี้คือปั๊มแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็ เซิร์ฟนี้บอกได้เลยนะครับผมเราสามารถฟาร์มน้ำผึ้งได้เว้ย สามารถครับฟาร์มน้ำผึ้งได้ก็คือ เนี่ยเราสามารถ craft แบบเนี้ยเอาน้ำผึ้งเป็นบล็อกมาแบบเนี้ยแล้วก็เอาบล็อกเพชรไว้ตรงกลางเราจะได้แบบอันนี้เว้ยอันหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่ามันดียังไงก็คือเราสามารถไปหาคำตอบได้นะครับผมนะใครที่ตามพี่มา โอเคทำไมน่ากลัวอย่างอ๋อมีบล็อก โอ้กูก็นึกว่าจะตกให้ตายเถอะตัวนี้ก็คืออะไรเอ่ย นี่สักอย่าง อันนี้คืออะไรสกายบล็อกสักอย่างนะครับอ่านไม่ออกโอเคช่างมัน <laughs> จะตกใจหมดให้ตายเถอะ ตรงนี้ก็จะมีอะไรเนี่ยตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรนะตรงนี้คืออะไรเอ่ยกำลังทำ quest อ๋อกำลังทำ quest อยู่โอเคไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ้ยมีฟาร์มไก่ตรงนี้แหละนี่ เราสามารถฟาร์มไข่ไก่จากตรงนี้ได้นะทุกคนเห็นไหม เราสามารถเลี้ยงไก่ตรงนี้ได้นะเว้ยคือเดินมาปุ๊บอะ เห็นแบบไก่เป็นกองแบบเนี้ยมัน drop อยู่แล้วไอ้ไข่ไก่แน่ทุกคนงงมาสิอยู่ดี drop ไข่ไก่ได้ดอนได้ดอนได้ดอนถือว่าโหดถือว่าโหดเซิร์ฟนี้ มันมีแบบมีฟาร์มไข่ไก่ฟรีตรงนี้ด้วยว่ะของจริงแล้วก็ตรงนี้ทุกคนอาจจะงงว่าไอ้นี่คืออะไรเหรอพี่ก็ นี่ ทุกคน เราสามารถ craft ขวดแล้วเอาขวดอะมาเก็บผึ้งได้ทุกคนดูดิเห็นปะ เก็บได้แล้วแบบผึ้งไม่กัดเราด้วยดูดิเห็นปะ แต่ฟาร์มผึ้งอะอาจจะ ได้อยู่มั้ง <laughs> เนี่ยเห็นว่าแต่ฟาร์มผึ้งอะอาจจะ คนอาจจะมาแย่งกันฟาร์มนะครับตรงนี้บอกได้เลยนะ พยายามมาตอนที่ไม่มีคนนะครับผมแล้วก็ฟาร์มไปเราจะได้เป็นบล็อกแบบนี้มาเห็นไหมที่บล็อกแบบนี้เราก็สามารถแบบทำเป็นโต๊ะ craft แล้วก็ไปทำแบบนี้ได้เนี่ยคือทำให้ได้4บล็อกอ่ะ4บล็อกปุ๊บเราก็จะได้แบบนี้นะทุกคนนะเห็นไหม เดี๋ยวอีกตัวนึง สักทีเถอะโอเคลองดูดิได้ปะ นี่เห็นปะเราก็จะทำแบบนี้เราจะได้เป็นบล็อกแบบนี้มานะครับทุกคนเห็นไหมนี่แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเห็นไหมก็คือโต๊ะ craft อ่ะถ้าเราวางไว้เห็นปะเดี๋ยว เก็บไม่ได้ด้วย <laughs> แหมกูนี่โลภโอเคเนี่ยโต๊ะ craft อ่ะสมมติถ้าเราวางแบบนี้ถูกปะมันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นปะสมมติถ้าเราวางแบบนี้ปุ๊บปุ๊บเห็นปะ เค อย่างเท่อะดูดิเห็นปะเราเอาของวางปุ๊บอะมันจะกลายเป็นน้ำตาลลอยขึ้นมาเว้ยอ๋อแบบนี้เห็นปะ โคตรเท่ แม่ตรงนี้สามารถฟาร์มผึ้งได้นะครับผมนะฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มผึ้ง ฟาร์มน้ำผึ้งได้นะครับผมนะเอาไปแลกเป็นบล็อกแบบนี้แล้วเอาบล็อกกับบล็อกเพชรอะไปแลกอะไรสักอย่างน่าจะเป็น point หรือว่าสักอย่างนะครับผมเนาะน่าจะเป็น point เลยทั่วไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นquest ไผ่นะครับเราสามารถมาฟาร์มไผ่ตรงนี้ได้ปะวะ ฟาร์มได้แน่ๆเลยกูว่า ไม่ได้ปะ เอาไม่ได้เหรอ <laughs> นึกว่าฟาร์มได้ไม่ได้เหรอ <laughs> เอาไม่ได้เหรอ โอ้โด โอเคเราน่าจะเอาไผ่ที่บ้านเรามาแลกเอานะครับทุกคนนะประมาณนี้โอเคเราวิ่งมาตรงนี้ละเอากลับมา spawn ที่เดิมให้ตายเถอะเฮ้ยถือว่าแจ่มถือว่าแจ่มถือว่าแจ่มแมวถือว่าแจ่มแมวนะครับผมนะรีวิว spawn บอกได้เลยว่ามันมีเยอะจนแบบโอ้โหพูดแบบไม่หมดอ่ะทุกคนมันพูดแบบไม่หมดอ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะพี่พูดตรงนะสลับสายที่แบบ พี่ครับผมขี้เกียจจังเลยพี่ ที่บ้านมีเศษตังหลังตู้เย็นแบบ50 บาท60 บาทอยู่อะพี่ผมอยากจะเล่นฟรีๆแบบไม่ใช่เล่นฟรีๆเล่นแบบเร็วๆอะพี่ผมอยากเล่นฟรีๆต้องทำไงพี่ตรงนี้เลยครับผมนะ <laughs> อันนี้เลยมันเป็นของเติมนะชิ้นละ10 บาทนะครับผมนะชิ้นละ10 point นะครับผมนะสามารถเนี่ยสมมติอะไรอยากได้พลั่วเนี่ยเราต้องมี50 point ถึงจะแลกพลั่วนี้แล้วก็เราต้องมีอีก50 point ถึงจะแลกเป็นพลั่วนี้นะครับผมนะน่าจะเป็นพลั่วที่ดีอยู่ ไม่รู้ว่าโอ้ประสิทธิภาพ20เออโอเค15 20ว่ะแต่ทุกคนอาจจะไม่อยากได้หรอกพลั่วทุกคนเดี๋ยวเชื่อพี่เถอะนะครับ ทุกคนอาจจะไม่อยากได้หรอกพลั่วอยากได้ pickaxe มากกว่านี่มี pickaxe เว้ยมีโชคลาภด้วยเจอเพชรทีได้ขุดทีได้เป็นบล็อกแต่มันน่าจะแพงนิดหน่อยแพงโอ้ชิ้นละ10อันนี้400 point นะครับทุกคนนะมันแพงอ่ะแพงอยู่แต่แบบถ้าได้มาก็ถือว่ารวย <laughs> ถือว่าแบบถือว่ารวยทุกคนนะถือว่ารวยนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตลาดเกี่ยวกับการเติมนะครับทุกคนนะโซนตลาดการเติมแล้วกันทุกคนนะ ก็นี่แล้วก็อย่างหนึ่งที่พี่แนะนำนะครับที่แอดมินเขาบอกว่าให้แนะนำนะทุกคนนะก็คือตรงนี้เลยนะครับผมเนาะ นะตอนนี้อาจจะดูง่ายนิดหน่อยนะครับช่อง YouTube ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ว่าช่อง YouTube สามารถดูกิจกรรมได้จาก2ช่องนี้ก็สามารถไปดูช่องนี้ได้นะครับเนาะเขาก็จะแบบเปิด YouTube มาแบบดูว่ากิจกรรมเขามีอะไรเอ่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบ พวกยศพวกอะไรนะครับอย่างเช่นกิจกรรมของเซิร์ฟแบบประมาณเนี้ยกิจกรรมเซิร์ฟแล้วก็ ถ้าเราชนะกิจกรรมนี้เราอาจจะได้ของแบบนี้มาแบบประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบอะไรเนี่ย top server อะไรแบบประมาณเนี้ยก็จะเป็นหุ่นของเราแบบเนี้ยนะครับแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเซิร์ฟนี้เปิดใหม่นะบอกได้ <laughs> เปิดใหม่แบบทุกคนเข้าใจว่าแบบยังไม่มีเลยเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีแบบ skin ของไอ้ top server top อะไรแบบนี้เลยทุกคนเห็นปะโอเคทุกคนอาจจะแบบเอ้ยพี่โอ้โหแนะนำพอแล้วผมอยากเห็นเกาะพี่ละจัดไปนะครับผมนะพิมพ์ไปเลยนะทับนะครับผมทับสิแล้วก็ IS นะครับผมนะ IS นะครับผมแล้วกดเข้าไปเลยนี่มันจะมีแบบ warp ต่างๆอย่างเช่น warp แบบเนี้ยเห็นปะรออัปเดตอยู่นะครับ warp แบบเนี้ย top ผู้เล่น top อะไรแบบนี้นะครับผมนะก็คือใครที่เข้ามาเล่นใหม่ๆมากดตรงนี้ไปเลยนะสร้างเกาะของฉันนะครับผมแต่พี่มีเกาะของพี่อยู่แล้วพี่ก็กดไปที่เกาะของตัวเองเป็นไงเป็นไงเราก็จะมาโผล่ตรงนี้เกาะนี้อย่างสวยเลยดูดิมีต้นไม้ต้นหนึ่งเอาอะไรวะ <laughs> ทำไมที่พี่บอดี้อ่ะมีอะไรอ่ะอ๋อ โซนนี้คือโซนอะไรโซนฟาร์มผักอ๋อ เขาอยากแนะนำสำหรับสายเพาะปลูกใช่ไหมทุกคนโอ้สายเพาะปลูกเนี่ยเราสามารถฟาร์มผักมาแลกพวกชุดพวกอะไรได้ทุกคนเนี่ยตรงนี้เลย <laughs> กูกำลังจะทุบต้นไม้เลยแอดมินนะบอกได้เลย <laughs> แอดมินนี่เขาแบบนะพูดได้อยู่พูดได้อยู่เนี่ยแครอทอ๋อแครอทพวกนี้แครอทธรรมดาประมาณ64อันเราสามารถเอาไปเป็นแครอทระดับ A ได้นะครับผมนะก็แครอทระดับ A ก็สามารถเป็นระดับแครอทระดับ S ได้นะระดับ A 5 อันนะก็เราสามารถทำฟาร์มแครอทใหญ่ๆได้เลยทุกคนนะสุดยอดอ่ะอ๋อตัวนี้ เฮ้ยได้เหรอ เฮ้ยได้เหรอโอเค ฟรีทุกคนฟรี ก็เบอร์รี่ตรงนี้นะครับผมนะเราสามารถเอาฟาร์มเบอร์รี่ตรงนี้ได้ไว้ทุกคน <laughs> แล้วก็มาแลกกับลุงตรงนี้เลยนะครับผมนะประมาณนี้นี่มันจะมีเบอร์รี่ระดับนั้นระดับนี้เราก็สามารถมาแลกพวกชุดโอ้ป้องกันเท่าไหร่เนี่ย VII น่าจะเป็น6นะทุกคนน่าจะเป็น6ป้องกัน6เลยเหรอโอเคโกงไปเปล่าพี่โกงไปเปล่าเนี่ยเห็นปะสมมติเราได้64อันปุ๊บเราก็มาแลกแบบเนี้ยระดับ A เห็นปะ พอระดับ A 5อันปุ๊บอะเราก็มาแลกกับบวกกับ64ประมาณว่าเราใช้6กองเราจะได้ระดับ S มา1อันใช่ปะพอระดับ S มา1อันปุ๊บเราก็ใช้ระดับ S เห็นปะ ระดับ S แค่5อันเองอะเราได้อันนี้เลยแป๊บเดียวเห็นปะ ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ถัดมามีอะไรเอ่ยจะเป็นพวกฟาร์มอ้อยนะครับผมแล้วก็ฟาร์มกระบองเพชรอ๋อน่าจะเหมือนกันนะสำหรับใครที่ ถนัดทำฟาร์มแบบอย่างว่าทุกคนนะ ใครที่ถนัดอ่ะเนี่ยเห็นป่ะสมมติแบบถนัดฟาร์มอ้อยก็มาทำฟาร์มอ้อยนะครับผมนะถนัดฟาร์มไผ่ก็มาทำแบบเราไม่รู้เหมือนกันนะว่าแอดมินจะสามารถทำอันนี้ได้ไหมไอเครื่องปั๊มอัตโนมัติอ่ะน่าจะไม่ได้หรอกทุกคนแต่ไม่รู้แต่เห็นว่ามันมีแร่ redstone อยู่นู่นอ่ะน่าจะทำได้คิดว่าน่าจะทำได้นะนี่ประมาณนี้นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี่เห็นป่ะมีทั้งแตงโมไอ้ตรงนี้ทุบได้ป่าวะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> กูกะจะมาหลอยเลยโอเคมีทั้งแตงโมแล้วก็ฟักทองนะครับผมนะสำหรับคนถนัดเลยแล้วแต่คนจะเอานะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกระบองเพชรเอ้ยทำฟาร์มปั๊มกระบองเพชรได้ทุกคนนะทุกคนสามารถทำฟาร์มปั๊มกระบองเพชรได้นะทุกคนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบีทรูทนะครับผมประมาณนี้สำหรับใครที่ อันนี้นะใครที่ถนัดพืชผักอะไรก็สามารถปั๊มนั้นแล้วก็มาทำเป็นชุดได้โอเคป่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดิ ทางเข้าไปไหนก็ทางเข้าก็จะเป็นแบบ โอ้โหโอ้โห กูจะแหลกเพราะพุแอดมินนี่แหละเว้ยโอ้ยพอแล้วแอดมิน กูจะแหลกเพราะพุมึงนี่แหละโอเคก็จะเป็นทางตรงนี้นะครับเป็นทางไปนะครับผมนะเดินมาตรงนี้ปุ๊บก็เดินตรงไปเลยนะเมื่อกี้เราเดินไปทางนี้ไงมันก็เลยแบบมองไม่เห็นโอเคประมาณนี้นะครับผมนะใครที่แบบสายฟาร์มแบบพืชผักอะสามารถมาแลกของจากตรงนี้ได้โอเคก็จะมีวัวให้เราหนึ่งตัวใช่ป่ะโอเคจัดไป วัวมันน่านมวัวมันน่าจะแบบเอาไปทำเป็นน้ำได้เนาะน้ำ infinity อะไรแบบเนี้ย <laughs> เอา อ๋อ ตีโดนท็อตโอเควางนี่ก็ได้โอเค แล้วก็แอดมินเขาบอกสูตรนะครับผมสำหรับใครที่แป๊บนึง อย่าเพิ่งแป๊บนึงขอคิดก่อนขอคิดหายใจไม่ทันไม่ใช่หรอกหายใจไม่ทัน <laughs> หายใจไม่ทันแล้วก็เนี่ย ปุ๊บนี่ขุดได้มันจะมีทรายอยู่ข้างล่างเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ขุดไปเลยขุดไปเลยขุดไปเลย เฮ้ยน้องวัวไปอยู่ข้างล่างสิอย่าไปไหนไกลนะลูกพ่อนะอย่าตกตายก็พอนะลูกพ่อนะ ขอแค่นี้อย่างโง่นะลูกพ่ออย่างโง่แค่นั้นนะอย่างโง่เหมือนพ่อนะลูกโอเค นี่แล้วก็วางนี่ วางนี่นี่ ตัวนี้จะเป็นทรายนะเราสามารถฟาร์มทรายได้นะฮะทุกคนเนี่ยตรงนี้จะมีทรายแล้วก็เอาทรายเป็นทำเป็นแบบ เขาเรียกอะไรพวกกระบองเพชรพวกอะไรได้นะครับผมเนาะใครที่อยากแลก quest เร็วกูแลก quest อะไรนะครับผมเซิร์ฟนี้บอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับผมเนาะบอกได้เลยปุ๊บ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 โอเคแล้วก็มาฝั่งนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราทำให้ดูเดี๋ยว รอพืชผักปุ๊บถ้ากูตกขึ้นมานี่แบบมันจะเริ่มใหม่ป่าวะทุกคน <laughs> ก็ตกอ่ะก็ถ้าตกเราก็น่าจะไม่ต้องเริ่มใหม่หรอกมั้งไม่งั้นก็อาจจะของหายทุกคน ไม่แน่นะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ต้องดูก่อนต้องดูก่อนโอเค ก็ดินจะได้แบบนี้มาใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำ เนี่ยเขาจะแถมน้ำแข็งมา2อันแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะทุกคนนะเราจะไม่โง่นะทุกคนเราจะไม่โง่เราจะวางอะไรเนี่ยเดี๋ยววัวไปไกลดิทุกพวกไปฝั่งนู้นไปทุกพ่อไปเซ วัวอยู่ฝั่งนี้สิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ขอคิดดูก่อนว่าจะทำแบบไหนแป๊บนึง มาคิดไม่ออกว่าทำแบบไหนทุกคนแป๊บนึงจะไอ้นี่ไงต้นไม้โอเคก็จะมีสูตรนะครับทุกคนก็คือเอ็ดวินเขาบอกว่าอย่างนี้ไว้เดี๋ยวสมมติเราต่อไปได้ปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับทุกคนนะแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากปลูกต้นไม้แบบความเร็วสูงใช่ปะ เอาต้นไม้วางปุ๊บแล้วกดย่อๆรัวๆไปเห็นปะมันจะมีแบบเขาเรียกลมอากาศใช่ปะเนี่ยเห็นปะ ก็ ทุกคนสามารถนะครับพี่เห็นไหมเนี่ย มันก็จะแบบเต็มเร็วเว้ย เป็นเซิร์ฟที่แปลกอะทุกคนเป็นเซิร์ฟที่แปลกมากเว้ยแต่ก็โอเคแต่ก็โอเคสำหรับพี่แต่ มันแปลกอะมันแปลกจริงนะแอดมินกูพูดจริงนะเซิร์ฟมึงแปลกมากเลย โอเคไม่เป็นไรแปลกแต่ก็ถือว่าเอื้ออำนวยให้คนเล่นนะทุกคนเอื้ออำนวยให้คนเล่นน่ะถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋ง จะได้แบบนี้มาใช่ป่ะไปเดี๋ยวเราพี่ขออนุญาตทำนี่ก่อนแล้วกัน หายแล้วกูทำอะไรลงไปวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับทุกคนนะ ตรงนี้โอเค ลาวาน้ำจะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็นี่น้ำจะเราจะวางน้ำไว้ตรงนี้แล้วก็ขุดหลุมตรงนี้ไป ขุดหลุมตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาลาวาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ให้แบบน้ำจะอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็แป๊บนึง เราอาจจะเล่นแบบ ตกไปแล้วหนึ่ง โอ้เกือบตกโอเคแล้วก็นี่เรียบร้อยเห็นไหมเราจะได้แบบนี้มาใช่ไหมเราก็วางลาวาไว้ฝั่งนี้เลย น้ำแล้วก็วางลาวาไว้ฝั่งนี้ก่อนแล้วก็เอาน้ำมานี่ชึบ ป้ามันก็จะไหลลงมานี่ ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ ไม่รู้ว่าใช่หรือไปโอเคได้ละเราจะได้แบบนี้มานะครับผมนะเดี๋ยวเราก็ทำโต๊ะคราฟไปก่อนละกันอย่างแรกปุ๊บปุ๊บปั๊บเดเป็นไงเล่นเหมือนปกติเล่นแบบเหมือนแบบเอาชีวิตรอดก่อนไรฟ้าปกติเลยทุกคนนะก็ใครที่แบบชอบสกายบล็อกที่พี่เล่นก็สามารถมาทดสอบเล่นจากเซิร์ฟนี้ได้นะครับผมนะเซิร์ฟนี้ก็มีอะไรให้คุณทำนี่ไง กูยังพูดไม่ขาดคำกูได้ถ่านมาซะแล้วกูได้ทอง เอาทองมาทำไมผมขุดไม่ได้ ถ้าผมบอกโอ้ยถ่าน โอเคเห็นปะได้ทั้งหินทั้งถ่านทั้งโอ้โห redstone ก็ได้เห็นปะคือแบบโอเคมากเลยถ้าเราแบบทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยเราก็จะมีโอกาสได้ของเยอะมากๆเว้ยเนี่ยเห็นไหมเราได้ถ่านมาเนี่ยสุดยอดปะล่ะนั่นแหละก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับใครที่เล่นไปเรื่อยๆถูกไหมจนสะสม obsidian หรือว่าอันเนี้ย ถึงทำที่จุดไฟได้นะครับผมนะพี่แนะนำเลยนะครับทุกคนนะบอกได้เลยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวอันนี้พี่มาเล่นให้ดูเฉยนะก็สกายบล็อกพี่จะเป็นแบบนี้ไว้ใครที่แบบอยากสกายบล็อกโหดๆก็ ใครที่แบบเล่นสกายบล็อกโหดๆอ่ะสามารถมาโชว์ฝีมือได้นะครับทุกคนบอกได้เลยไม่โหดจริงนี่อย่ามาบอกตรงไม่โหดจริงอย่ามาโอเคก็ใครที่แบบเล่นได้ถึงแบบประมาณช่วงหนึ่งแล้วใช่ป่ะเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ เจ็บแบบนี้แล้วก็ เอาไม้มานี่ปึ๊บปึ๊บนี่เจ็บ เจ็บเราจะได้แบบนี้มาใช่ป่ะ1 2 1 2ถูกป่าวะ แต่ตรงนี้ต้องเป็น3หรือ2วะ3สิใช่ป่ะ3โอเค3แล้วก็แบบนี้จึ๊บนี่แล้วก็จึ๊บจึ๊บ เนี่ยถ้าเราฟาร์มมาได้ถึงแบบประมาณเนี้ยถึงแบบขั้นทำประตูนรกได้ถูกป่ะ นะครับผมนะทุกคนบอกได้เลยว่าทุกคนตื่นเต้นแน่เข้ามาปุ๊บดูรอดูเดี๋ยว ทำไมอ่ะนี่ทุกคน มันมี question mark ต่อไปก็คือ เราสามารถเข้ามายันแบบทำประตูในนรกได้เว้ย คือไม่ใช่ในนรกเขาเรียกอะไรนะไอ เขาเรียกอะไรนะไอมาทำในนรกได้ทุกคนไอจะโหดปานนั้นแล้วก็เราสามารถไหนปะปุ๊บใครจะกลับบ้านก็สามารถกดตัวนี้เอาสลาม <laughs> ใจเย็นสิสลามใจเย็นเนี่ยเห็นปะเราสามารถมาเล่นในนรกได้แล้วก็สามารถปลูกบีทรูทเอาไปแลกชุดได้เว้ย โคตรดีพอเล่นไปสักพักนึงใหญ่ๆถูกไหมเรามาทำไว้ถึงตรงเนี้ยถึงกล่องตรงนี้ปุ๊บกล่องตรงนี้มันก็จะ drop ไออันนี้ให้เราเว้ย พอไปถึงตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะเราสามารถแบบนี่ คือตอนเนี้ยอันนี้พี่เข้ามาลองเล่นเฉยๆเว้ยแอดมินเขาแนะนำมานะครับผมเข้ามาลองเล่นเนี่ยคือตอนแรกมันจะมีตาไม่กี่ตาแหละให้เราแบบเอามาใส่เองนะครับเราก็ถ้าเราเล่นแบบได้ถึงแบบสักพักใหญ่แล้วใช่ป่ะเราลงมาปุ๊บเราก็สามารถ ไปโลกถัดไปได้ทุกคนโลกมังกร แต่มันไม่มีมังกรนะแต่มันไม่มีมังกรนะเราสามารถไปได้ปุ๊บเป็นไง เป็นไงทุกคน เป็นไง ดูดิ คือใครที่เล่นอันนู้นน่ะถึงพักใหญ่แล้วแบบมันเกือบตันแบบเหมือนแบบเหมือนแบบประมาณว่าไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ มาขั้นถัดไปได้ทุกคนดูดิพอขั้นถัดไปปุ๊บมันก็จะมีของให้เราแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนแบบใครเกิด Enderman อย่างเงี้ย หรือว่า obsidian แบบเนี้ยหรือว่าปีกอ่ะใครอยากได้ปีกเราสามารถมาโลกนี้ได้เลยเว้ยคือแบบ คือเราสามารถมาทำแบบมาทำลักไอเขาเรียกอะไร skyblock ในโลกนี้ได้อ่ะโลก Enderman อ่ะทุกคน เกินไปเกินไปดูดิโอ้โลก Enderman อ่ะ โอ้โหไหนๆก็ไหนๆถ่ายเป็นหน้าปกเลยแล้วกัน <laughs> เนี่ยเราสามารถถ่ายแบบไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่สามารถถ่ายเราสามารถแบบเล่นไปเรื่อยจนถึงโลก Enderman อ่ะใครที่มาถึงโลก Enderman อ่ะสามารถ cap แล้ว cap รูปแล้ว ถ่ายมาแล้วก็ส่งมาที่เฟซพี่ได้นะทุกคนนะพี่จะเอาไปอวดในชุมชนดูดิ มึงก็เกินไปถ้ามึงจะมีความพยายามขนาดนี้นะจริงๆ ก็เกินไปถ้ามึงจะมีความพยายามขนาดนี้ก็ใครที่มียศต่างๆก็สามารถแบบเห็นไหมมียศก็สามารถแบบได้เปรียบคนอื่นอ่ะบินได้อันนั้นได้อันนี้ได้นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้แล้วกูจะขุดได้เอานี่ทุกคนนะนี่เราสามารถเอาหินเนี่ยอ๋อเขาแถมหินมาให้อยู่ตรงนี้ โอ้แถมหินไม่อยู่แถมหินไม่อยู่แล้วก็สามารถเนี่ยเห็นปะเพื่อที่เราจะแบบขุดพวก redstone พวกอะไรได้เราก็จะแบบเขาจะแถมหินมาให้เราแบบนี้เราก็สามารถขุดได้เนี่ยแบบนี้เร็วๆเลยนะครับผมนะ เนี่ยสำหรับใครที่สนใจที่อยากเล่นนะครับสามารถมาเล่นได้นะครับผมเนาะนี่ นี่แบบนี้โอ้โหมียันทองโอเคเนี่ยแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบนี้ไม่เซียนพอก็แบบนี้นะเราสามารถทำแบบนี้ได้เว้ยทุกคนเดี๋ยวทุกคนพี่ขอทำแบบนี้ก่อน ขุดตรงนี้เนี่ยเห็นปะคือถังเขาให้มาถังเดียวใช่ปะแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้เว้ยทุกคนเนี่ย ชึบชึบ ชึบแบบนี้แล้วก็ สามารถทำแบบนี้ได้เว้ย เนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนนะพี่ขอดิแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ปะ แล้วเราก็วางลาวาไว้ตรงนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวพี่ขอคุณลาวาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บโอเคเนี่ย เราสามารถวางลาวาไว้ตรงนี้นะแต่ต้องทำเป็นหินเท่านั้นนะแต่พี่ไม่มีหินไงทำแบบนี้ปุ๊บใช่ปะปุ๊บเราก็ทำแบบนี้ได้ ดูนะ จบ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  เนี่ย นี่เป็นไง เป็นไงแล้วเราก็สามารถฟาร์มหินได้แบบ infinity เห็นปะเนี่ยเราก็สามารถฟาร์มหินได้แบบ infinity ไปทุกคนเห็นปะเป็นไงฟาร์มแบบอัจฉริยะฟาร์มแบบอัจฉริยะแล้วก็เนี่ยถ้าเราแบบนี่เดี๋ยวทุกคนอันนี้คือสูตรนะสำหรับไอ้ skyblock อ่ะ สำหรับ skyblock ใครที่แบบนี่แบบทำแบบนี้ได้ เจ็บเจ็บโอเคเจ็บเจ็บมันจะได้ไม่เกะกะเว้ยตอนที่เรามาฟาร์มอะไรแบบนี้เห็นปะ แล้วก็สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเว้ยเป็นไงสุดยอดปะล่ะสุดยอดปะล่ะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนกูยิ่งทำยิ่งเละทุกคนนะแต่ถ้าแบบใครที่นี่ใครที่แบบ เฮ้ยมันรกจังเลยพี่ดิปุ๊บก็แค่ปิดแค่นั้นเองแล้วก็ฟาร์มหินตามสบายนะครับผมนะอันนี้คือวิธีแนะนำนะสำหรับพี่รู้สึกว่าแบบเนี้ยมันง่ายกว่าเว้ย มันจะฟาร์มลาวาได้ง่ายกว่าเว้ยศิลปะชั้นสูงสุดแน่นอนแน่นอนแน่นอน การไม่ทำอะไรเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะใครที่สนใจเซิร์ฟSkyblock นะครับผมนะเพื่อมาเอามาฝึกซ้อมเอามาอะไรแล้วก็แอดมิน on ตลอดนะบอกได้เลยนะครับแอดมินใจดีตอนนี้พี่มาอัดคลิปตอนตีหนึ่งเหมือนเดิม <laughs> บอกได้แล้วว่ามาอัดคลิปตอนตีหนึ่งนะครับผมนะคนอาจจะ on น้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับเฮ้ยแอดมินมึงเยอะจังวะ <laughs> กูว่าทำไมเนี่ยโอ้โหคน on น้อยๆดิแอดมินล้วนๆ <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากใครที่อยากสนใจเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับสำหรับคลิปนี้โอเค bye bye นะครับทุกคนนะ bye bye นะครับ